สวัสดีค่ะทุกๆคนสำหรับค่ำคืนนี้นะคะแอดปาร์ตี้จะมาให้แนวทางหุ้นสามรัฐนะคะ ก่อนอื่นเลยเพื่อไม่พลาดการติดตามขอให้ทุกคนช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ และเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดในการคำนวณเลขขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ ประจำวันที่ 8 นะคะ เดือนกุมภาพันธ์ 65 นะคะ รัฐแรกนะคะ รัสเซีย ก่อนอื่นเลยให้ทุกคนติดรูดเบิ้ลนะคะ ทั้ง 3 รัฐนะคะ คืนนี้ รัสเซียคืนนี้แอดให้รูด 4 ค่ะ เจาะเม็ดเดียว 46 นะคะ หุ้นรัสเซียรูดเบิ้ลรูด 4 เจาะ 46 นะคะ ต่อไปเป็นหุ้นเยอรมันค่ะ ประจำวันที่ 8 นะคะ เดือนกุมภาพันธ์ 65 นะคะ หุ้นเยอรมัน ติดรูดเบิ้ลเหมือนเดิมนะคะ หุ้นเยอรมันคืนนี้แอดให้รูด 4 ค่ะ เจาะเม็ดเดียว 47 นะคะ หุ้นเยอรมันรูดเบิ้ลรูด 4 เจาะ 47 นะคะ ต่อไปเป็นหุ้นอังกฤษค่ะ ประจำวันที่ 8 นะคะ เดือนกุมภาพันธ์ 65 นะคะ หุ้นอังกฤษ ติดรูดเบิ้ลเหมือนเดิมนะคะ หุ้นอังกฤษคืนนี้ แอดให้รูด 7 ค่ะ เจาะเม็ดเดียว 70 นะคะ หุ้นอังกฤษรูดเบิ้ลรูด 7 เจาะ 70 นะคะ สำหรับค่ำคืนนี้แอดปาร์ตี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่ได้เข้ามารับชมรับฟังแนวทางหุ้นสามรัฐของแอดนะคะ แอดปาร์ตี้ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆมีตังค์ใช้กันทุกคนเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ